สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่าวดาราร้อนแรง รู้จักยิวฉัตรมงคลแฟนเจนนี่ ตำรวจรูปหล่อเก่งไปซะทุกอย่าง สำหรับยิวฉัตรมงคลนอกจากรับราชการตำรวจแล้ว เจ้าตัวยังเป็นหุ้นส่วนร้านอาหารชื่อดังในเมืองหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ด้านความสามารถอื่นๆก็เช่นกัน ด้านกีฬาและดนตรี ไม่ว่าจะเป็นฟุตบอล ว่ายน้ำ มวยไทย ด้านดนตรี เครื่องเป่าสากล อาทิ ทรอมโบน กลองสแนร์ นอกจากนั้นยังเป็นเน็ตไอดอลที่มีผู้ติดตามใน account โซเชียลทั้ง IG และ TikTok ไม่น้อยเลยทีเดียว